พวกเราตำรวจตระเวนชายแดน ปกป้องปัตภีแผ่นดินแดนไทย กายและชีวีพร้อมพลีมอบให้เพื่อป้องภัยให้ปวงประชาสุขสันต์ พวกเรา ตำรวจตระเวนชายแดน ดวงใจ มอบไว้แด่จอมราชัน รู้รักสามัคคีมีวินัยยุติธรรมดำรงมั่น รักษาประชาธิปไตย ข้าวรพุทธเจ้าตำรวจตระเวนชายแดนไทยพวกเราน้อมสำนึกในพระคุณ สมเด็จย่าทรงการุณเกื้อหนุนให้ตชดมีเกียรติศักดิ์ศรีคู่ไทย จะรักษาเอาไว้ยิ่งชีวิต พวกเราตำรวจตระเวนชายแดน วีรกรรมฝากไว้อยู่ในแดนดิน ความทุกข์ของประชาอยู่เหนือชีวาเราทั้งสิ้นถึงจะมวยดินก็ขอสู้ตายไว้ลายตำรวจตระเวนชายแดน ข้าวรพุทธเจ้าตำรวจตระเวนชายแดนไทยพวกเราน้อมสำนึกในพระคุณ สมเด็จย่าทรงการุณเกื้อหนุนให้ตชดมีเกียรติศักดิ์ศรีคู่ไทย จะรักษาเอาไว้ยิ่งชีวิต พวกเราตำรวจตระเวนชายแดน วีรกรรมฝากไว้อยู่ในแดนดิน ความทุกข์ของประชาอยู่เหนือชีวาเราทั้งสิ้นถึงจะมวยดินก็ขอสู้ตายไว้ลายตำรวจตระเวนชายแดน
ประการที่2ก็คือ เรามีเหมือนกับวิสัยทัศน์นะครับว่าตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญในการเฝ้าระวังชายแดน เพราะฉะนั้นการที่ตำรวจตระเวนชายแดนจะมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเฝ้าระวังชายแดนหรือความมั่นคงชายแดนได้เนี่ย ตำรวจทุกคนจะต้องมีความรู้ในระดับมืออาชีพ มืออาชีพเราเปรียบเสมือนความสามารถของบุคคลต้องเป็นมืออาชีพ ถ้าหน่วยจะต้องมีความเชี่ยวชาญ ในการวางแผนหรือในการถกแถลงแผน ของเรานั้นเราให้ความหมายอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นกองบัญชาการที่กว้างขวางมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีอัตรากำลังบรรจุจริงเนี่ยประมาณ 22,000 กว่าคน เรามีทั้งฝ่ายอำนวยการฝ่ายสนับสนุนฝ่ายปฏิบัติการรบ ฝ่ายกิจการพิเศษ งานกิจการพิเศษที่เราจะต้องมีความพร้อมเป็นมืออาชีพ ประการที่ 3 ก็คือในเรื่องของระเบียบวินัย ตำรวจตระเวนชายแดนเราเนี่ยถ้าถามว่าภาพพจน์เราเป็นยังไง บุคคลภายนอกเขามองเราว่าเราเป็นหน่วยที่มีระเบียบวินัย มีความเรียบง่ายประหยัดนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายนะครับเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา อันนั้นก็คือระเบียบวินัยที่เราได้ถูกปลูกฝังกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา พระต้องมีศีล ศีลก็คือข้อควรปฏิบัติของพระ เพื่อให้พระมีความงดงาม พระที่มีศีลมากก็จะงดงามมาก เช่นเดียวกันตำรวจตระเวนชายแดนก็ต้องมีวินัยคือข้อปฏิบัติเป็นตัวกำกับของทุกคน ตั้งแต่วินัยในตัวเองการแต่งกายเป็นต้นไป ถ้าตำรวจตระเวนชายแดนปราศจากซึ่งวินัยแล้ว ก็จะขาดซึ่งความพร้อม ความรักความสามัคคี เพราะต่างคนก็ต่างทำกำหนดวินัยของตัวเองขึ้นมา ซึ่งไม่ตรงกับวินัยส่วนรวม ประการที่ 4 ต้องมีจิตใจลุกรบ ตรงนี้เนี่ยอยากจะเน้นให้พวกเราฟังว่าคำว่าจิตใจลุกรบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติการทางทหารอย่างเดียว การปฏิบัติการยุทธมีทั้งการรับและการรุก การรับก็คือรักษาความปลอดภัยบุคคลประชาชน อาคารสถานที่สาธารณูปโภคสิ่งส่วนรวม เชิงรุก ค้นหาและทำลายผู้ก่อความไม่สงบ ค้นหาและทำลายผู้ประกอบอาชญากรรม อันนั้นคือเชิงรุกนะครับ อยากจะให้เราปฏิบัติงานเชิงรุกให้มาก แม้แต่งานกิจการพลเรือนเองหรืองานมวลชนในเชิงรุกก็คือออกไปค้นหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชุมชนหมู่บ้านที่เรารับผิดชอบและ ร่วมกันแก้ไขปัญหา งานฝ่ายบริการ